สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับข่าวใหม่เกี่ยวกับเรื่องขนมปัง กินขนมปังอันตรายมีข่าวมา แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นข่าวมานานแล้วพอสมควรนะฮะครับผมก็ไปดูข้อมูลมาต่างๆ แล้วก็มาแชร์ นี่คือผลวิจัยต่างๆครับ ขนมปังสีขาวมันฟอกหรือเปล่า ก็มีส่วนนะ แล้วขนมปังโฮลวีตอะเพื่อนๆเคยได้ยินไหมโฮลวีต โฮลวีตคือขนมปังที่ไม่ได้ฟอกอะไม่ได้ฟอกก็อันตรายเหมือนเดิม เคยได้ยินคำว่ากลูเตนไหมฮะ กลูเตน กลูเตนมันคืออะไร เคยได้ยินไหม gluten free คืออะไร แล้วกินขนมปังเนี่ยนะ ผมจะบอกให้ว่าคนยุโรปเนี่ยกินขนมปังเป็นร้อยร้อยปีที่ผ่านมา แล้วทำไมเขาอยู่ได้ ผมจะบอกว่าก็เพราะว่าขนมปังของยุโรปเนี่ยสมัยก่อนมันจะเป็นขนมปังที่แข็งๆนะฮะ สมัยเนี้ยขนมปังบ้านเราขนมปังของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะนุ่ม เวลาเรากินแล้วมันนุ่ม เคี้ยวโอ้โหมันละลายในปากมันนุ่มไอ้ตัวนี้แหละคือกลูเตน แล้วกลูเตนมันไม่ดีกับร่างกายอย่างไรลำไส้รั่วนี้หลายคนเป็นกัน คนอเมริกาคนอะไรเป็นกันเยอะเลยนะครับ เริ่มจากอะไรครับ คุณกินขนมปัง ขนมปังคือมีกลูเตน กลูเตนจะทำให้เกิดอะไรครับ เริ่มแรกเกิดการมีแผลในลำไส้ครับ เมื่อเกิดแผลในลำไส้นะครับ จุลินทรีย์มีน้อยครับ เกิดแผล เพราะฉะนั้นลำไส้เราเป็นอย่างเงี้ยในลำไส้เราเนี่ย ผนังลำไส้เราเนี่ยมันจะมีเซลล์ติดกันติดกันอย่างหนาแน่น แต่พอลำไส้มันเริ่มเป็นแผล นะเซลล์มันจะเริ่มห่างกัน ออกห่างกัน ออกห่างกัน ไอ้ช่วงที่ออกห่างตรงช่วงลำไส้ที่มันออกห่างเนี่ย เชื้อโรคมันจะเข้าไป คือขอสรุปก่อนก็แล้วกันว่ากลูเตนก็คือมาจากแป้งสาลี แล้วแป้งสาลีสมัยก่อนสมัยนี้ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะยุคนี้มีการตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแป้งสาลีทำให้มันนะกินง่ายกินแล้วติดกินให้มันอร่อย ไม่เหมือนแป้งพวกยุโรปสมัยก่อนนะครับเขามีกลูเตนน้อยมันแข็ง แต่นี่มันคือกลูเตนเยอะเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องกินสิ่งที่มันมีกลูเตนน้อยๆ